ต้องเลือกใหม่ไหมหายไป138คน
ก็ต้องเลือกใหม่นะอาจารย์
ไม่
ไม่เหรอฮะอ๋อตัวสำรอง
มีสำรองไว้100คน
แต่100 คนก็ไม่พอนะฮะ
ไม่เขาบอกว่าถ้าจำนวนเนี่ยนะครับยังเหลือถึง100คน
ฮะ
ไม่ต้องเลือกใหม่
อ๋อ
กรณีจะเลือกใหม่เนี่ยเมื่อจำนวนเหลือเพียง100คนและระยะเวลาเหลือไม่ถึง1เหลือเกิน1ปี
แปลว่าที่มีสำรองสมมติก่อนสมมติว่า138โดนหมด
อันนี้สมมุตินะครับสมมุติ
สมมติ
ไม่เราไม่ได้มีเจตนาว่าอยากให้เกิดหรือไม่อยากให้เกิดนะครับนี่เป็นการสมมุติ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าแคปคลิปไปหรือตัดอะไรไปเนี่ยเอาไปให้หมดนะฮะ <laughs> สมมติ138โดนหมดมีสำรอง100คนจริงๆสำรองก็ไม่ถึง100นะอาจารย์บางคนก็อยู่ในตารางก็มีนะ
อาจจะหายไปบ้าง
ตีว่า95ผมตีว่า95 95จะขึ้นมาแทน138เลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเลื่อนขึ้นมาเลยตามกลุ่มอาชีพเพราะว่าถ้ากลุ่มอาชีพหนึ่งหมดก็เอาดึงกลุ่มอื่นขึ้นมาได้สมมุติอีกครั้งหนึ่งนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง62คนใช่ไหม
ฮะ ครับ
บวกอีก98นะมันก็ 150
เอาสมมติเป็น98นะอาจารย์ก็ยังเกิน100
ใช่ครับ 160ด้วยซ้ำไป
ก็แปลว่ายังไม่ต้อง ก็แปลว่ายังไม่ต้องเลือกใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะล้มกระดานเลือกกันใหม่เนี่ยโอกาสยากไหมฮะ
ถ้าล้มคือล้มถ้าพูดตรงๆนะครับความหมายที่พูดเมื่อกี้ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ
ฮะ อืม
ขยายความคุณออฟก็หมายถึงว่าล้มคือล้ม138คนนี้ไง